เคล็ดลับการไหว้เทพไฉ่ซิงเอี๊ยะครับเทพเจ้าแห่งโชคลาภนี่เองนะครับต้องบอกเลยว่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยสามารถไหว้นะครับขอพรได้ตลอดเวลาแต่วันนี้ครับพี่หมอมีเคล็ดลับครับทางลัดเสริมดวงนะครับหาโอกาสครับไหว้ในช่วง5ทุ่มช่วง5ทุ่มนี้เป็นยามชวดถือว่าเป็นยามเริ่มต้นนะครับใครจะทำอะไรต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ครับจะทำให้คุณเกิดโชคลาภเริ่มต้นดีๆแล้วก็หันหน้าองค์เทพนะฮะไฉ่ซิงเอี๊ยะนะครับไปทางทิศเหนือนะครับเป็นทิศประจำของท่านรวมถึงครับการไหว้ขอพร กับองค์เทพนะฮะควรมีผลไม้มงคลครับคือส้ม5ผลขนมอี้นะครับหรือสาคู5ถ้วยนะฮะขนมจันอับครับ1ชาม รวมถึงนะฮะกระดาษเงินกระดาษทองนะครับและที่สำคัญครับกระเป๋าสตางค์ของคุณนั่นแหละครับหลังจากนั้นครับก็อธิษฐานจุดธูป5ดอกนะครับขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสร็จแล้วนะครับก็เผากระดาษเงินกระดาษทองเมื่อเผากระดาษเงินกระดาษทองครบแล้วนะฮะก็รับประทานครับสาคูแดงครับหรือขนมอี้นี่ครับ5ถ้วยครับพร้อมระหว่างรับประทานนะครับควร นึกอธิษฐานนะครับคิดในสิ่งดีๆจะทำให้คุณนี่นะครับเกิดโชคลาภเป็นสิริมงคลกับคุณนั่นเองครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับทางช่องทาง Horosociety นะครับรวมถึงครับ ช่องทาง YouTube หมอบอยเคลียร์ชัดด้วยครับ